แล้วก็กากเอา ลองเบิ้งใหญ่ซำใดพี่น้อง
ว้าย
ใส่ล่ะ
บอกแล้วไม่เชื่อคอย
โอ
<laughs> มันจะเป็นย่อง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 
้ย <laughs> หลุดซ้ำ สามกับสามแล้ว งัดพี่น้องงัดงัดงัดเอานี่บัด
ของ
ฟ้าวเฮ้ย วางสั้นแม่ปลาแง่ลากมาใช่ไหม <laughs> เอาเด็ด
มันวิ่งมาเข้ามองเดียวไหม
เออโอ้สองขั้นซ้อนเอาปุ่น เบิ่งเอา
อืมของแล้ว
อืมอืมเอา
อืม
เอาลงไป
เอาไปคืนเอา
เอา
ตุ่มเดียวเลยวะ
เอา
ตายกู
เอาเอาจากตัว เฮ้ย
หัวแข็งมันจึงแห้ง
หัวแข็งครับพี่น้องโอ้ยหุ่นเท่านั้นกันเลยเอามานี่ก็พี่น้อง เบิ่งปลาใหญ่พี่น้องเลยนะครับได้กระสร้างเลย ดำปืดนะครับจากปลาหยัง อู้
สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดพี่น้องปลาหายากได้ครับมาตกอยู่ในสิบกว่าปีหาก็ได้ครับนี่ <laughs> ประมาณสี่โลพี่น้อง ไอ้กาดำ มาครับพี่น้องวันนี้ลงเบ็ด กับจานนกพี่น้องนะครับ
ครับผมสู้ๆครับ
<laughs>
นานๆมาเจอกันเถอะครับ
นะครับตอนนั้นที่ปีเสือเพิ่นว่าเนาะ
อืมครับ
นี่เจ้าของเส้นลำปาวพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> สว่างเมื่อเมื่อละสิบเมื่อละยี่สิบหางหมดเด้ครับลำปาว มันนี่มาไผ่ก็ได้หลายหางพี่น้องนะครับค้างกัน เบ็ด
วันนี้ฟุกครับวันนี้ฟุก
<laughs> ฟุกเพิ่นว่าได้ไปกำพี่น้องเอ้ยนะครับประมาณแปดโลครึ่งแหละ <laughs> มาพี่น้องนะครับมันนี้อยู่ห้วยไผ่คือเก่านะครับ มา พบพอกับเซียนเซียนใหญ่นะครับนี่เซียนใหญ่ครับ <laughs> เด้อครับเด้อนะครับมืออื่นพ่อกันคือเก่านะครับ มาที่เก่าพี่น้องนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องนะครับเห็นบ่ดำปืดอยู่หั่นบ่ได้ตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับของแท้นะครับนั่น เบิ่งเอา เซียนยอดอยู่ใส่มาเร็วด่วน <laughs> เซียนยอดเอ้ยเอาขึ้นด้วยกำมาเบิ่งได้นี่เอ้
เจ็บยาก ยังเหลือคู่มันอยู่ได้เนาะ
ย เรียกคู่มันอยู่นั่นน่ะบ่พี่น้อง ดำปืดขึ้นมานั่น เออต่อ <laughs>